ชื่อKONTORN ศิริตันติกรครับ จบสถาปัตย์มาแล้วก็ทำสถาปัตย์อยู่2 ปีแล้วตอนนี้ออกมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ถ่ายรูปไปด้วย ภาพที่ชอบถ่ายก็อาจจะมันน่าจะซึมเข้ามาตั้งแต่แบบว่าตอนเราเด็กแล้วก็ตอนเราเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบถ่ายแบบทะเล architecture ธรรมชาติอะไรเงี้ยคือด้วยความที่เราไม่เคยเรียนถ่ายรูปก็มุมมองเราก็อาจจะเป็นแบบว่ามีความแบบแข็งๆของสถาปัตย์มีความแบบเนียบๆนิดนึงแต่ว่าพอเราแบบ mix ไปกับการที่เราชอบแบบถ่าย ธรรมชาติถ่ายทะเลอะไรเงี้ยมันก็ ดูเป็น จะเรียกว่าเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือจะชอบ ถ่ายแบบ interior เป็นหลักคือจะชอบสถานที่ที่เป็นมีสถาปัตยกรรมแล้วก็ ธรรมชาติที่อยู่ในภาพเดียวกัน เพราะว่าคือผมมีความอินทั้งสองอย่างทั้งแบบ detail ของ การออกแบบภายในพวก interior แล้วก็ชอบธรรมชาติด้วยผมชอบให้ภาพมันแบบมีชีวิตหรือแบบ คือเวลาแบบทำเพจทำอะไรเงี้ย การที่แบบเราสื่ออารมณ์ลงไปในภาพอะมันสำคัญคือ ไม่ได้บอกว่าภาพที่แบบเนียบๆไม่สวยมันคือมันสวยแต่มันอยู่ในบริบทของแบบการเอาไปใช้แบบโปรโมทห้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ของเราคือมันสื่ออารมณ์ว่าแบบเฮ้ยไปที่นี่มันได้มูดแบบ อย่างนี้อย่างนี้แล้วมันรู้สึกว่าแบบทัชคนมากกว่า ภาพที่ถ่ายส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือ จะเป็นภาพ อารมณ์แบบว่ารีสอร์ทกับธรรมชาติหรือว่าแบบว่า สถานที่ท่องเที่ยวที่มัน มีธรรมชาติอยู่เป็น background อะไรอย่างเงี้ยครับภาพในหัวก่อนที่เราจะไปถึงพอเราไปอยู่ตรงนั้นจริงๆอะครับแบบมุมที่เราคิดว่ามันสวยแล้วเราถ่ายตรงนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปตามแบบเวลาหรือแสงตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีเสน่ห์ตรงที่แบบ เราเคยไปอยู่ตรงนั้นแบบช่วงเวลาไหนแล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาเหมือนมันเป็นบันทึกส่วนตัวของเราด้วยนะครับ ที่แบบว่ามุมมองที่เราเห็นตอนนั้นเราแบบเก็บความรู้สึกของเราตอนนั้น ไว้ได้ในภาพถ่ายอะไรเงี้ย คือเหมือนบ้านนี้ก็มีความแบบใส่ความเป็นคุณแม่ลงไปโดยที่เฮ้ยอาจจะมีความไม่เนี้ยบแต่ว่ามันก็มีเสน่ห์ในการที่แบบว่า คนคนหนึ่งอ่ะแบบ อยากสร้างบ้านให้มันดีที่สุดแต่ว่า คือไม่จำเป็นต้อง เรียนมาหรือทำตามหลักการเป๊ะ อะไรเงี้ยครับมันมีความแบบว่าเหมือนกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนคือมาเกาะแต่ว่า คือทุกอย่างมันทุกคนก็คือเหมือนมา recharge ที่นี่ได้อะไร ระเบียงที่เรายืนอยู่อ่ะคือเป็นบ้าน ของเราเองที่เรา renovate เป็นบ้านพักใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้คือพอทำไป ปี2ปีแล้วเนี่ยตรงนี้เห็นว่ามันไปได้มันแบบ คนแบบเข้าถึงคนคนชอบคุณแม่ก็อยากทำ ร้านกาแฟอยากทำคาเฟ่อยู่บนเกาะก็เลย ซื้ออีกหนึ่งหลัง คือเรามีโอกาสได้มาที่นี่บ่อยกลับบ้าน บ่อยเราก็จะได้เห็นความแบบเปลี่ยนแปลงแต่ละช่วงเวลาของบ้านหลังนี้ได้แต่ละมุมมีความสวยแตกต่างกันแต่ละช่วงเวลาช่องแสงของบ้านนี้แบบ มีหลายแบบแล้วก็เวลาแสงลอดผ่านเข้ามา ผมว่าแสงมันทำให้แบบภาพมันมีอารมณ์มากขึ้น พอได้มาใช้ แล้วรู้สึกว่าเหมือนกล้องฟิล์มมากๆแต่ว่าความรู้สึกแรกที่ได้จับเนี่ยก็ประทับใจตรงน้ำหนักของมันเพราะว่าผมมาเป็นคนหนึ่งที่ชอบหน้าตากล้องฟิล์มนะแต่ว่าถือกล้องฟิล์มไม่ไหวเพราะว่ามันเหนื่อยจะต้องมาพกอะไรหนักๆเลยครับอีกอย่างก็คือเลนส์นะครับใช้ตัวเดียวกับ Nikon ตัวอื่นๆได้เลยแล้วก็การ flip จอตรงนี้ครับมันก็ช่วยให้เราถ่ายแบบมุมในซอกหรืออะไรเงี้ยแบบที่แบบ กล้องฟิล์มมันทำไม่ได้พวก touch screen พวกอะไรเงี้ยแบบใช้สะดวกมากเลยหรือว่าคือด้วยความที่ผมชอบ ถ่าย landscape ถ่ายธรรมชาติอะไรเงี้ยเวลาแบบย้อนแสงบ้างหรือว่าถ่ายติด interior คู่กับท้องฟ้าอย่างเงี้ยมันสามารถเก็บแบบ shade detail ได้ดีมากๆตั้งแต่แบบ ไฟล์หลังกล้องเลยนั่นแหละครับผมว่าคือกล้องที่ดีอะคือกล้องที่เราแบบ อยากพกไปด้วยทุกที่แล้วก็มั่นใจในฟังก์ชันของมันทั้งสองอย่างต้องใช้งานได้ดีแล้วก็แบบ ตอบโจทย์แบบไลฟ์สไตล์เราด้วยแล้วตัวนี้คือมัน จบใส่เลนส์ fix ตัวเดียวเราจบได้